ขิงเพียว หยุดผมร่วง สร้างผมใหม่ ขจัดรังแค อาการคัน เชื้อราบนศีรษะ ดีท็อกซ์สารเคมี ทำให้ผมกลับมานุ่มนวลเงางาม ตอบทุกปัญหาเส้นผมและหนังศีรษะ ส่วนประกอบจากธรรมชาติ 100% ศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษ นายแพทย์บรรณกิจ โรจนาภิวัฒน์ คณบดี คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ นายแพทย์กฤษ ขวัญเงิน รองคณบดี คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้รับเชิญจากคณะกรรมาธิการการสาธารณสุข สภาผู้แทนราษฎร เป็นวิทยากรในการจัดสัมมนาของคณะกรรมาธิการการสาธารณสุข สภาผู้แทนราษฎร ในการประชุมสัมมนา โดยร่วมอภิปรายเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2565 ณ สัปปายะสภาสถาน รัฐสภา กรุงเทพมหานคร จรัญ ชัยวงศ์ รายงาน